ประวัติเหตุการณ์สำคัญของเชียงใหม่และล้านนา นับย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่าพันปีหรือก่อนพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง พื้นที่ชายเขาเชิงดอยสุเทพเป็นที่ตั้งของระมิงนครเป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวลัวหรือละว้าเพลานั้นมีขุนหลวงวิลังคะกษัตริย์องค์ที่สิบสามของราชวงศ์ลัวครองเมืองระมิงนครอยู่ สุเทวฤาษีและสุกทันตาฤาษีรวบรวมชาวมอญสร้างเมืองหริภุญชัยแล้วเชิญพระนางจามเทวีจากกรุงละโวมาเป็นปฐมกษัตริย์ขุนหลวงวิลังคะมีราชสารถึงพระนางจามเทวีเชิญชวนให้เข้าพิธีสมรสเพื่อหลอมรวมระมิงนครและหริภุญชัยเป็นแผ่นดินเดียวกันพระนางจามเทวีปฏิเสธขุนหลวงวิลังคะจึงยกทัพมาตีเมืองหริภุญชัยพระนางจามเทวีให้พระราชโอรสแฝดเจ้าชายมหันตยศและเจ้าชายอนันตยศทรงช้างศึกพลายก่ำงาเขียวเข้าต่อสู้และตีทัพขุนหลวงวิลังคะพ่ายแพ้ล่าถอยกลับไป พระนางจามเทวีทราบดีว่าขุนหลวงวิลังคะจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆจึงออกอุบายท้าพนันให้ขุนหลวงวิลังคะซึ่งเชี่ยวชาญด้านการพุ่งสะเนาโดยท้าว่าถ้าสามารถพุ่งสะเนาไปตกในหริภุญชัยก็จะยินดีเข้าพิธีสมรสด้วยโดยให้สิทธิ์พุ่งได้สองครั้งซึ่งขุนหลวงวิลังคะยินดีรับคำท้า ครั้งแรกขุนหลวงวิลังคะพุ่งสะเนาจากเชิงดอยสุเทพไปตกนอกกำแพงเมืองหริภุญชัยทำให้พระนางจามเทวีหวาดหวั่นว่าการพุ่งครั้งที่สองนี้จะมาตกในกำแพงเมืองจึงออกอุบายส่งเครื่องบรรณาการที่ลงมนต์ดำมากำนันขุนหลวงวิลังคะทำให้พลังของขุนหลวงวิลังคะหมดไปพุ่งสะเนามาตกแค่เชิงดอยสุเทพ ขุนหลวงวิลังคะเสียใจที่ถูกหลอกและทำให้ชาวลัวต้องตายไปจำนวนมากเมื่อครายยกทัพไปตีหริภุญชัยจึงพุ่งสะเนาขึ้นสู่อากาศและยืดอกรับสะเนาเสียชีวิตศพของขุนหลวงวิลังคะฝังอยู่ที่ยอดดอยม่อนล่องเขตอำเภอแม่ริมเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวลัวส่วนใหญ่ทิ้งเมืองหนีกระจัดกระจายไปอยู่ตามเทือกเขาต่างๆด้วยไม่อยากอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมอญ นครหริภุญชัยในการปกครองของพระนางจามเทวีเจริญรุดหน้าในทุกด้านและไม่มีศึกใดมาย่ำกรายอีก พระนางจามเทวีสิ้นพระชนม์หลังจากนั้นอาณาจักรหริภุญชัยมีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องมาถึง สี่สิบเก้า พระองค์ พญามังรายพญางำเมืองพญาร่วงถือกำเนิด พญามังรายเดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาการที่สำนักวิชาของสุกกทันตาฤาษีณเขาธรรมิกะบรรพตกรุงละโว พญางำเมืองและพญาร่วงในวัย สิบหก พรรษาเดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาการที่สำนักวิชาของสุกกทันตาฤาษีจึงเป็นศิษย์ร่วมสำนักและศิษย์ร่วมรุ่น พญางำเมืองในวัย ยี่สิบ พรรษาขึ้นครองเมืองพะเยา พะยาว หรือภูกามยาว พญาร่วงในวัย สิบเก้า พรรษาได้ทำยุทธหัตถีเอาชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดและได้รับสมญานามเป็นพระรามคำแหง พญามังรายในวัย ยี่สิบเอ็ด พรรษาขึ้นครองเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสนสืบแทนพระราชบิดาที่สวรรคต พญามังรายสร้างเมืองเชียงรายพญามังรายสร้างเมืองฝาง เพลานั้นอิทธิพลของกองทัพมองโกเริ่มแผ่ขยายมาทาง สิบสอง ปันนาเป็นเหตุให้พญามังรายเริ่มมองลงใต้เพื่อขยายพันธมิตรและสร้างความเป็นปึกแผ่นเอาไว้ต่อสู้กับกองทัพมองโกหากจำเป็น พญามังรายได้รับรู้ว่าหริภุญชัยเป็นเมืองที่เจริญเติบโตและเข้มแข็งและคงจะไม่ยินดีเข้าร่วมเป็นพันธมิตรโดยง่ายหากจะเอาชนะหริภุญชัยก็ต้องใช้กลศึกจึงส่งขุนฟ้าหรืออ้ายฟ้าอำมาตย์คนสนิทไปเป็นไส้ศึกที่เมืองหริภุญชัย พญามังรายยกทัพเพื่อไปตีเมืองพะเยาพญางำเมืองขอเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับพญามังรายจึงไม่มีการต่อสู้และมาทราบว่าเป็นศิษย์อาจารย์สำนักเดียวกัน พญาร่วงขึ้นครองเมืองสุโขทัย พญางำเมืองกับพญาร่วงซึ่งเป็นพระสหายกันเกิดกรณีเข้าใจผิดกันในเรื่องของแม่นางอ้วเชียงแสนพระสนมของพญางำเมืองจึงได้ขอเชิญพญามังรายเป็นผู้ที่เคารพนับถือและมีอาวุโสมาเป็นผู้พิจารณาคดีความเมื่อตัดสินคดีความและเป็นที่พอใจของคู่กรณีแล้วสามกษัตริย์พญามังรายพญางำเมืองพญาร่วงได้ร่วมทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สาบานเป็นมิตรร่วมน้ำสาบานณริมน้ำอิงภูกามยาว พญามังรายยกทัพเข้าตีและสามารถยึดเมืองหริภุญชัยจากพญายีบากษัตริย์ลำดับที่ สี่สิบเก้า ของราชวงศ์จามเทวีได้สำเร็จโดยเป็นผลของการบ่อนทำลายความเข้มแข็งของกองทัพหริภุญชัยโดยไส้ศึกขุนฟ้าที่พญามังรายส่งไปเมื่อเจ็ดปีก่อนหน้าส่วนพญายีบาหนีไปอยู่กับราชโอรสพญาเบิกที่เขลางนครเป็นอันสิ้นสุดของอาณาจักรหริภุญชัยและราชวงศ์จามเทวีที่รุ่งเรืองมายาวนานรวมหกร้อยสิบแปดปี พญามังรายได้สร้างเวียงกุมกามต่อมาพิจารณาเห็นว่าชัยภูมิของเมืองกุมกามไม่เหมาะสมประสบกับภัยน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีจึงมีดำริที่จะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมา พญามังรายเชิญพญางำเมืองและพญาร่วงมาเป็นที่ปรึกษาในการสร้างเมืองใหม่ พญามังราย พญางำเมือง และพญาร่วง ร่วมกันวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบสอง เมษายน สร้างเมืองใหม่ และให้ชื่อเมืองว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เมื่อแล้วเสร็จพญามังรายขึ้นครองเมือง เป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์มังราย และอาณาจักรล้านนา พญาเบิกยกทัพมาเพื่อหวังตีคืนเมืองหริภุญชัย พญามังรายส่งเจ้าขุนคราม พระราชโอรสไปต่อกร ทัพพญาเบิกสู้ไม่ได้ หนีขึ้นทางดอยขุนตาล และถูกเจ้าขุนครามจับตัวได้ และประหารชีวิตบนดอยขุนตาล พญายีบาหนีไปพึ่งใบบุญของพญาสองแคว เจ้าเมืองสองแควพิษณุโลก และสวรรคตที่นั่น การเป็นพันธมิตรของสามกษัตริย์พญามังราย พญางำเมือง พญาร่วง ทำให้ทั้งสามกษัตริย์มีเวลาพัฒนาบ้านเมืองอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงเรื่องรบทัพจับศึก อาณาจักรล้านนา อาณาจักรภูกามยาว อาณาจักรสุโขทัย ก็เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พญาร่วงสวรรคต นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ภายใต้การปกครองของพญามังราย เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ และเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนา พญามังรายสวรรคตโดยโดนฟ้าผ่าที่บริเวณกลางเมืองเชียงใหม่ หลังจากนั้นมีกษัตริย์ในราชวงศ์มังราย ปกครองเชียงใหม่ต่อเนื่องยาวนานกว่า สองร้อยหกสิบสอง ปี รวม สิบแปด พระองค์ พญางำเมืองสวรรคต เชียงใหม่เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนามาได้กว่า สองร้อย ปี ก็ถึงคราวอ่อนแอและเสื่อมโทรม เชียงใหม่ถูกพม่าภายใต้การนำทัพของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์แห่งเมืองตองอู บุกยึดครอง แต่งตั้งให้โป่มยุง่วน ดูแลปกครองเมืองเชียงใหม่ และเชียงใหม่ก็ตกเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่ายาวนานกว่า สองร้อย ปี ระหว่างพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์มังราย พญาจ่าบ้านถือกำเนิดขึ้นในเชียงใหม่ และอีก ยี่สิบห้า ปีต่อมา พุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เจ้ากาวิละถือกำเนิดขึ้นที่เขลางนคร พญาจ่าบ้านมีสำนักวิทยายุทธและชายฉกรรจ์ชาวไทยเป็นกองกำลัง พระเจ้ากาวิละมีกองกำลังอยู่ที่เขลางนคร นี่คือสองพยัคฆ์แห่งล้านนาที่ร่วมกันฟื้นม่านปลดแอกเชียงใหม่จากพม่า ทัพพม่าในสมัยพระเจ้ามังระราชวงศ์อลองพญา โดยการนำของเนเมียวสีหบดี กรีธาทัพเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา เพลานั้นพระเจ้าตากสินมีตำแหน่งเป็นพระวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ทัพพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาไว้ได้เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ และพระเจ้าตากสินใช้เวลา เจ็ด เดือนก็บุกยึดคืนได้เมื่อ หก พฤศจิกายน สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากสินขึ้นเถลิงราชสมบัติเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี พญาจ่าบ้านมีปัญหากับทหารพม่าที่ควบคุมดูแลเชียงใหม่เกิดการสู้รบขึ้นในเมืองเชียงใหม่ พระเจ้ากรุงธนบุรียกทัพมาตีเมืองเชียงใหม่ล้อมเมืองไว้เก้าวันแต่ตีเมืองไม่สำเร็จยกทัพกลับกรุงธนบุรี พระเจ้าอังวะกษัตริย์พม่าทราบถึงการรุกรานของกองทัพธนบุรีจึงส่งโปสุพลาคุมทัพจากเชียงแสนมาช่วยโปมายุง่วน พระเจ้ากรุงธนบุรียกทัพใหญ่มาตีเมืองเชียงใหม่อีกรอบพญาจ่าบ้านเจ้ากาวิละและนายกองก้อนแก้วหลานของพญาจ่าบ้านนำทัพเข้าร่วมกับกองทัพกรุงธนบุรีโปสุพลาและโปมายุง่วนต้านกำลังทัพร่วมไม่ไหวนำทัพตีฝ่าออกทางประตูช้างเผือกแล้วไปปักหลักอยู่ที่เชียงแสน พระเจ้ากรุงธนบุรีแต่งตั้งพญาจ่าบ้านให้เป็นพระยาวิเชียรปราการครองเมืองเชียงใหม่นายกองก้อนแก้วให้เป็นอุปราชเชียงใหม่และเจ้ากาวิละเป็นเจ้าเมืองลำปางโดยเชียงใหม่และลำปางมีสถานะเป็นประเทศราชขึ้นอยู่กับกรุงธนบุรี โปมายุง่วนยกทัพมาตีเชียงใหม่อีกคำรบหนึ่งพญาจ่าบ้านต้านทัพพม่าไว้ถึงแปดเดือนเสบียงขาดแคลนอย่างหนักถึงขนาดเฉือนเนื้อศพทหารพม่ามากินเป็นอาหาร พญาจ่าบ้านมีปัญหากับอุปราชก้อนแก้วเรื่องการแบ่งเสบียงจึงฆ่าอุปราชก้อนแก้วกองทัพแดงเดือดของอุปราชก้อนแก้วพากันทิ้งพญาจ่าบ้าน เกิดกรณีข้าหลวงของกรุงธนบุรีข่มเหงรังแกและยึดเอาทรัพย์สินของชาวเมืองล้านนาเจ้ากาวิละจึงสังหารข้าหลวงกรุงธนบุรีพระเจ้ากรุงธนบุรีมีหมายเรียกพญาจ่าบ้านและเจ้ากาวิละเข้าเฝ้าที่กรุงธนบุรี พญาจ่าบ้านและเจ้ากาวิละถูกลงโทษโบยคนละหนึ่งร้อยทีและให้จำคุกเก้าเดือน พญาจ่าบ้านและเจ้ากาวิละกราบบังคมทูลขออนุญาตนำทัพไปตีเมืองเชียงแสนเพื่อไถ่โทษพระเจ้ากรุงธนบุรีอนุญาตแต่ก่อนเดินทัพพญาจ่าบ้านล้มป่วยไม่สามารถร่วมเดินทางได้เจ้ากาวิละตีเมืองเชียงแสนแตกพระเจ้ากรุงธนบุรียกโทษให้และปูนบำเหน็จให้ครองเมืองเชียงใหม่ เกิดกรณีแตกแยกชิงอำนาจกันในกรุงธนบุรีพระเจ้ากรุงธนบุรีถูกประหารชีวิต พญาจ่าบ้านเสียชีวิตในคุกมีการเปลี่ยนรัชสมัยจากยุคกรุงธนบุรีเข้าสู่ยุคกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแต่งตั้งให้เจ้ากาวิละเป็นพระยาวชิรปราการครองเมืองเชียงใหม่ เจ้ากาวิละใช้เวลาหลายปีดำเนินการตามแผนยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองสร้างบ้านแปงเมืองทำให้เชียงใหม่กลับมาคึกคักอีกวาระหนึ่งและเจริญรุดหน้าไปเรื่อยๆ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้สถาปนาพระยาวชิรประการขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่ปกครองดินแดนล้านนาไทยห้าสิบสี่เมือง พระเจ้ากาวิละประชวรและเสียชีวิตสิริอายุได้เจ็ดสิบสี่พรรษาปกครองเมืองเชียงใหม่ได้สามสิบสามปีเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ทิพยจักรหรือราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนหลังจากพระเจ้ากาวิละเสียชีวิตเชียงใหม่มีกษัตริย์หรือเจ้าชีวิตปกครองสืบต่อกันมารวมเก้าพระองค์ สยามประเทศในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและบริหารบ้านเมืองใหม่เชียงใหม่ถูกผนวกเป็นหนึ่งจังหวัดของสยามประเทศ กษัตริย์องค์สุดท้ายของเชียงใหม่คือพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์และได้รับพระราชทานนามสกุลณเชียงใหม่จากรัชกาลที่หก พลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เสียชีวิตลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นมาอีกเลยเป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์ทิพยจักรหรือราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน เชียงใหม่มีอายุครบเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ปี
โอ ล้านนางนามสืบมาในตำนานโบราณก่อน คือเจียงใหม่หริภุญชัยนครเคลางละกรแป้นานพะเยาเจียงไฮ้ ข้า เจ้าไหวสา น้อมใจนบมือวันทา พญามังรายปูจาพญา ติโลกราชลือใจ เจ้าเจ็ดตนไทยเจ้ากาวิละนพีสี ดารารัศมีพระราชายาภูมิน ลัว โยนคือลือเงี้ยวยองไตเม่งม่านอยู่หากิน ห่มเย็นเป็นสุขเป็นสินไว้อินทขินเสื้อเมืองอาหักประเวณี เล่าเรื่องอยู่ดีสลีมงคลเนานำลานนานี่นอ เนื้อนาบุญพุทธแผ่นดินธรรม ครูบาสั่งคาเนื้อนอคำกินตาในศีลธรรม กาแก่กรรมฐาน ติงติงตักติดตึงสลอซอซึงตึงนงปล่อยหลวงแห่ขัวตาล สาวงามบ่าวงามคนเฒ่าละอ่อนก็เจยบาน ยินดีม่วนงันเหมือนดังเมืองฟ้าเมืองอิน บุญกรรมบุญจูหมู่เฮาเกิดมาได้อยู่ได้กิน ล้านนาแผ่นดินเบารวมหล่อล้อมจิตวิญญาณ เอวังสังขารฝากฝังดินล้านนาเอ่ย